สวัสดีครับ ในคลิปนี้ก็จะเป็นเรื่องราวที่ต่อจากคลิปที่แล้ว โดยคลิปที่แล้วเนี่ยผมนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการติดต่อสื่อสารระหว่างเครื่องวัดพลังงานไฟฟ้าของ Schneider นะครับ รุ่น Power Logic PM 800 Series ซึ่งในคลิปที่แล้วนี่ผมก็จะอธิบายการเชื่อมต่อด้วยโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ชื่อว่า ModScan 32 และในคลิปนี้ก็จะแนะนำโปรแกรมที่เขียนด้วย VB.NET ของ Visual Studio นะครับ เป็นตัวติดต่อสื่อสารไปยังตัว Power Logic PM 800 ในส่วนนี้จะมาดูหลักการเชื่อมต่อกันก่อนนะครับ Power Logic PM 800 เนี่ยก็จะมีการตั้งค่าการสื่อสารอยู่นะครับ โปรโตคอลที่ใช้ก็คือ Modbus RTU address เป็น 001 ก็คือเป็น address ที่ 1 เป็น slave ตัวที่ 1 หรือ node ที่ 1 นั่นเอง baud rate ก็จะอยู่ที่ 9600 parity จะอยู่ที่ none ส่วนในโปรแกรมที่เขียนด้วย VB.NET เนี่ยก็จะต้องมีการเชื่อมต่อด้วยเช่นกัน โดยการตั้งค่าการเชื่อมต่อเนี่ยก็จะเป็นโปรโตคอลที่ใช้ก็จะเป็น Modbus RTU Master นะครับ แล้วก็ baud rate อยู่ที่ 9600 Parity None Data Bit 8 แล้วก็ Stop Bit 1 นะครับ อันนี้เป็นภาพรวมของการติดต่อสื่อสารกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการใช้งานโปรแกรมจริง ๆ กันนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมขึ้นมาแล้วเนี่ยก็จะต้องมีการเชื่อมต่อก่อนนะครับ การเชื่อมต่อก็คือการ communication นั่นเอง ซึ่งในส่วนของโปรแกรมเนี่ยก็จะเป็น Modbus RTU Master อยู่แล้ว การเซตค่าเราก็ดูที่ COM port ของเรา เมื่อเราเสียบตัวแปลง USB to RS 485 เข้าเครื่องคอมพิวเตอร์แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะปรากฏพอร์ต COM ขึ้นมา ในที่นี้เราสามารถที่จะเช็คได้นะครับ โดยเข้าไปที่ Control Panel แล้วก็เลือกไปที่ All Control Panel Item แล้วก็ System นะครับ แล้วก็เลือกตัว Device Manager เลือกที่ Port นะครับ เราก็จะเห็นว่าจะมีพอร์ตตัวหนึ่งที่โชว์ออกมานะครับ ก็คือ USB Serial Port COM7 ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่เราเอาไปตั้งค่ากัน กลับมาที่โปรแกรมนะครับ ตรง COM port ก็เลือกไปเป็น COM7 baud rate ไปที่ 9,600 นะครับ แล้วก็ parity เลือกไปที่ none data bit 8 stop bit 1 จากนั้นก็เซฟค่า config ได้นะครับ ต่อไปเราจะมาดูที่การอ่านค่า holding register กัน ในส่วนนี้เราจะต้องมีการกำหนด address เริ่มต้นที่เราต้องการอ่านค่า และใส่ค่าความยาวของตัว address ลงไปว่าจะให้โชว์กี่ address โดยโปรแกรมที่เราเขียนเอาไว้นะครับ เราต้องการจะเช็คค่า voltage line to line แล้วก็ voltage line to neutral ซึ่งค่าที่อยู่ใน voltage line to line ก็จะมี phase A phase B phase B phase C phase C phase A นะครับ แล้วก็เป็น unbalance สูงสุดนะครับ ระหว่าง line to line ในส่วนของแรงดัน line to neutral ก็เช่นกันครับ ผมก็จะเช็คค่าพวกนี้ออกมา ซึ่งแต่ละช่องที่เราเห็นเนี่ยก็จะเป็นค่าของ address ที่เราต้องเอามาใส่ ทีนี้เรามาดูตัวคู่มือกัน เราจะเห็นว่าค่าที่อยู่ในส่วนของโปรแกรมนะครับเป็น volt line to line ก็จะเริ่มต้นที่ address 1120 คือตัวนี้นะครับ 1120 ก็คือเป็น voltage phase A กับ phase B ช่องนี้ก็จะต้องเอาค่า address 1120 นี้เข้าไปใส่ เพื่อให้มันโชว์ค่าออกมา B C C A นะครับไล่ลงมาเรื่อยๆ ก็ทั้งหมดจะมีอยู่ 8 ช่องก็คือ 8 address ด้วยกัน ซึ่ง 8 address เนี่ยวิธีการกำหนดค่าใน start address ตัวนี้นะครับ เราจะต้องดูว่า address ที่เราต้องการจะใช้งานเนี่ยมันไปถึงไหนก็คือจาก 1120 จนไปถึง 1136 นะครับ ซึ่งมันก็ครอบคลุมค่าทั้งหมดที่เราต้องการจะอ่านก็อยู่ที่ 20 ค่านะครับ ผมก็ใส่ความยาวของ address ไปที่ 20 ก็คือให้โชว์ 20 address โดยเริ่มต้นที่ address 1120 ไปอีก 20 address โดยช่องต่างๆที่เรากำหนดนะครับ เราไม่จำเป็นที่จะต้องให้มันโชว์ไป 20 ช่องนะครับ เราจะเลือกเฉพาะช่องที่เราต้องการให้มันแสดงค่า โดยการไปกำหนดโปรแกรมให้อ่านใน address ที่เราต้องการเท่านั้นเอง อันนี้ผมก็ป้อนค่าลงไปแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้เดี๋ยวค่อยอธิบายนะครับ ในชุดของ Write Holding Register หรือว่า Write Register เนี่ยเดี๋ยวค่อยอธิบายอีกที เมื่อเราใส่ค่า Communication เสร็จเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ใส่ค่า Start Address แล้วก็ความยาวของ address ไปเสร็จเรียบร้อย ก็ให้กดปุ่ม Connect ก็จะมีค่าต่างๆที่เราต้องการออกมานะครับ ในส่วนของการเขียนค่าก็เช่นกัน เราก็ต้องมาดูนะครับว่า address ไหนที่มันสามารถเขียนค่าลงไปได้บ้าง ถ้า RO ก็เป็น read only ก็คืออ่านได้อย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องไปดูนะครับว่า address ไหนที่เราสามารถเขียนค่าลงไปได้บ้าง จากตัวอย่างนะครับ total counter เนี่ยเราสามารถที่จะเขียนค่าลงไปได้ อยู่ใน address ที่ 10025 เราก็ป้อนไปได้เลยนะครับ data input ที่เราต้องการจะใส่ตัวเลข อย่างเช่นผมต้องการใส่ตัวเลขไป 50 register address อะไรก็คือ 10025 ก็ป้อนลงไปแล้วกด write เห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนเป็น 50 ทีนี้เรามาพูดถึงการป้อนค่าการอ่าน holding register กัน ผมจะมีการป้อนค่าให้อ่าน holding register ไว้ 2 ชุดนะครับ โดยชุดแรกนี้เริ่มตั้งแต่ address 1120 ไปอีก 20 ค่า ส่วนชุดที่ 2 เอาไว้สำหรับเขียนค่านะครับ ก็คือต้องให้มันโชว์ก่อน ถูกไหมครับ ไปที่ address 10025 แล้วก็ไปอีก 2 address หรือจะ 1 address ก็ได้นะครับ ก็ไม่มีปัญหาอะไร มันก็จะมาโชว์ที่นี่ 2 ช่องแรกนะครับ 2 ช่องแรกเนี่ยก็จะเป็นชุดนี้นะครับ 2 ช่องหลังก็จะเป็นชุดตัวนี้ตัวเดียว เพราะว่าถ้าเราเขียนค่าลงไปแล้วเนี่ย มันก็ต้องอ่านค่ากลับมาด้วยถูกไหมครับ เราถึงจะรู้ว่าค่ามันเปลี่ยนไปจริง ๆ อันนี้ก็คือวิธีการใช้งานของตัวโปรแกรม ส่วน slave ID address นะครับก็เป็น ID ที่ 1 ก็คือ node ที่ 1 นั่นเองนะครับ ถ้าเราไปดูใน PowerLogic PM800 นะครับ การตั้งค่าของเครื่องเนี่ยเราตั้งไว้ที่ address ที่ 1 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใส่ค่า 1 ลงไปนะครับ ถ้า address เป็น 2 เราก็ต้องใส่ 2 ลงไป ส่วนปุ่มพวกนี้นะครับ save config ก็คือว่าเราสามารถที่จะ เซฟค่าต่างๆ ที่เราป้อนเนี่ยครับลงไปเก็บไว้ได้ เมื่อเปิดขึ้นมามันก็จะแสดงค่าต่างๆ ที่เราเก็บเอาไว้เนี่ยได้เลย แล้วก็ไปกดปุ่ม Connect อีกทีหนึ่งนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปิดโปรแกรมแล้วแล้วให้มันเชื่อมต่อค่าต่างๆ ที่เราเซฟเอาไว้นะครับ ก็ติ๊กไปที่ Auto Connect when Start แล้วก็ปิดโปรแกรม แล้วก็เปิดโปรแกรมขึ้นมาใหม่ มันก็จะเชื่อมต่อให้เราแบบอัตโนมัติได้เลย ต่อไปเราจะมาดูโค้ดที่เขียนกันนะครับสำหรับโค้ดที่เขียนกันเนี่ย เราจะมี library อยู่ 2 ตัวหลักนะครับ และอีก1 library จะใช้ก็ได้หรือไม่ใช้ก็ได้ แต่ผมใช้นะ ตอนนี้จะขอ stop โปรแกรมก่อนนะครับ เราคลิกขวาไปที่ property นะครับ เราก็จะเจอหน้าต่างตัวนี้ หน้าต่างตัวนี้เนี่ยก็คือว่า library ที่ผมบอกมันมีอยู่ 2 ตัวหลักใช่ไหมครับ ที่เราต้องใช้ เวลาเราจะ add ตัว library เข้ามาในตัวโปรแกรมนะครับ ให้เราไปที่ reference นะครับ ตัวที่เราจะ add เข้าไปก็คือ log4net แล้วก็ modbus PC ส่วน MB ตัวนี้ก็จะเป็นในเรื่องของกล่องข้อความที่มันแจ้งเตือนเรามานะครับ มันก็ยืดหยุ่นกว่าที่ตัวโปรแกรมมันมีมาให้เรา ส่วน modbus PC นะครับ ก็จะเป็น library นะครับที่เราสามารถใช้คำสั่งของเขาเนี่ยคือได้เลยนะครับ ผสมกับตัว log4net เมื่อเรา add เข้ามาแล้วสำหรับใครที่อยากสร้างโปรแกรมใหม่นะครับ ก็ให้ add พวกนี้เข้ามาก่อน จากนั้นก็เริ่มเขียนโปรแกรมได้เลยนะครับ อันนี้เป็นในส่วนของตัวโปรแกรมนะครับ ก็จะมีการเชื่อมต่อแล้วก็ จะมีการอ่านค่าเขียนค่า ก็จะมีทั้งหมดอยู่ในนี้นะครับ